หลายๆคนกำลังมองหาของขวัญสำหรับปีนี้อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะน่าจะพามาดูเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ อาจจะเป็นของขวัญสำหรับตัวเองสำหรับแฟน หรือว่าสำหรับครอบครัวเลยก็ว่าได้ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านใหม่สำหรับขาย เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ใหม่ที่กำลังเข้ามาอย่างแรงเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ Stayments Property ค่ะ และวันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านวังตาลกันค่ะ เราพาทุกท่านนะคะ มาดูบ้านขายกันค่ะ เพื่อเป็นของขวัญนะคะ หากใครกำลังมองหาของขวัญกันอยู่ ที่นี่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านใหม่ค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก สร้างอยู่บนพื้นที่ดิน 167 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 500 ตารางเมตรกันเลยทีเดียว มีทั้งหมดนะคะ 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ มีทั้งโซนของแม่บ้านอยู่ด้านหลังนะคะ แยกออกอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถนี้รถยนต์เนี่ยจอดได้ถึง 2 คันกันเลยทีเดียว แล้วก็มีส่วนตรงนี้นะคะที่เราจะสามารถ วางอุปกรณ์นู่นนั่นนี่ หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรก็ได้นะคะ ประตูค่ะ ประตูด้านหน้าจะใช้เป็นมอเตอร์นะคะ ตอนนี้และประตูค่ะออกแบบได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะทำรางนะคะเป็นตัวโค้ง ตามตัวบ้าน อันเนี้ยทำให้ประหยัดพื้นที่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่4x12 เมตรกันเลยทีเดียว นั่นคือใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ บ้านหลังนี้ค่ะอย่างที่นัทแจ้งไปว่าเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ และสไตล์นอร์ดิกนั้นคืออะไร สไตล์นอร์ดิกค่ะ เป็นสไตล์ที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยในแถบทวีปเอเชียณตอนนี้นะคะ เขาจะเน้นความเป็นมินิมอลบวกกับสีธรรมชาติที่เขาใช้ตามวัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวบ้านค่ะจะเน้นเป็นสีขาวพื้นๆเลยทำให้บ้านดูสะอาดตา จุดเด่นของบ้านค่ะ ก็คือหน้าจั่วค่ะ จั่วของบ้านจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมแล้วก็เป็นทางลาดชันแบบนี้ อันนี้นะคะแรงบันดาลใจของสไตล์เนี้ยส่วนมากแล้วอะค่ะ เราจะเห็นตรงแถบสแกนดิเนเวียนนะคะ ก็จะเป็นพวกแถบประเทศฟินแลนด์เดนมาร์กสวีเดนประมาณนี้นะคะ เขาอะออกแบบจั่วแบบนี้นะคะ มาจากโรงนาค่ะ โรงนาที่เขาเก็บข้าวอะค่ะ มันจะทำให้เวลาฝนตก หรือว่าเวลาหิมะตกอะมันทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ ทำให้ตัวในบ้านนะคะจะมีเพดานที่สูง และเวลาที่อากาศร้อนนะคะ ความร้อนนะคะ มันก็จะดันไปอยู่ข้างบน ซึ่งทำให้ตัวบ้านของเราอ่ะเย็นอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือข้อดีและก็ความสวยงามนั่นเอง และเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันค่ะ
ส่วนนี้อีฟจะพาเข้าชมด้านในบ้านนะคะ ทางเข้าเป็นประตูดันออกบานเปิด บ้านจะใช้สีหลักๆในบ้านก็คือสีทอง ขาว ดำ และสีน้ำตาลค่ะ ห้องด้านซ้ายมือทางเข้าเป็นห้องนอน เหมาะแก่การไว้รับรองแขก ห้องโทนด้วยสีครีมสว่าง หวานละมุนประหนึ่งชูครีมเลยค่ะ <laughs> มาพร้อมด้วยกับเตียง king size ทุกห้องเลยนะคะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกและแห้ง พร้อมด้วยอ่างล้างหน้าฝั่งเคาน์เตอร์ ตกแต่งอย่างเรียบง่ายค่ะ สวยมากเลย ทางประตูทางเข้าหักเลี้ยวขวาจะเป็นทางเดินไปโซนครัวค่ะ ก่อนจะถึงครัว ประตูทางด้านซ้ายเป็นห้องน้ำขนาดเล็ก เสริมความหรูและความร่วมสมัยด้วยการติดผนังด้วยกระจกสีทองแดงค่ะ ครัวจะเป็นแบบเปิดโล่ง เชื่อมกับโซนนั่งเล่น เป็นครัวสไตล์สแกนดิเนเวียน โดยโซนนี้มาด้วยโทนสีชูครีม และติดผนังหินแท้กับตัวผนังที่กั้นระหว่างโซนครัวและโซนนั่งเล่น เพื่ออะไรสงสัยกันไหมคะ เพื่อลดอุณหภูมิในห้องและเพิ่มความสวยงาม feel เหมือนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ ชั้นลอยของครัวเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม พร้อมเคาน์เตอร์หิน ทนต่อรอยขีดข่วน รวมถึงใช้เตาไฟฟ้าสีขาว ครัวเลยค่อนข้างมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรียบง่ายทำความสะอาดง่ายค่ะ มีครัวฝรั่งก็ต้องมีครัวไทยแน่นอนค่ะ โดยมีเครื่องดูดควันและเตาแก๊สพร้อมอ่างล้างจานหนึ่งหลุมแบบฝัง ทั้งสองครัวมีตู้เย็นนะคะ ตรงประตูทางออกด้านหลังบ้านจะมีการต่อเติมก๊อกน้ำและทำท่อสำหรับเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ประตูขวามือนี้จะทะลุไปลานตากผ้าค่ะ ที่สำคัญบ้านล้อมด้วยรั้วสูงพอประมาณ มีความเป็นส่วนตัวแน่นอนค่ะ โคมไฟเจ้าของบ้านเลือกใช้โคมไฟคริสตัลแนวโมเดิร์นทันสมัยนะคะ หลังกำแพงเป็นโซนนั่งเล่น เอกลักษณ์คือการวางโซนนี้ให้ต่ำกว่าโซนอื่น เรียกการตกแต่งแบบนี้ว่า Sunken Living Room เป็นการเล่นระดับของพื้นเพิ่มความส่วนตัวและทำให้โซนนั้นโล่งขึ้นด้วยความห่างของระดับเพดานค่ะ มีหลายบ้านแล้วที่มีเปลนั่งแขวน ที่นี่ก็เลยอยากให้ผู้อาศัยได้มากกว่านั้น จึงเลือกเตียงแขวนมาเพิ่มการใช้งานได้หลากหลายขึ้น จุดนี้แฝงด้วยความตื่นเต้นเบาๆ แถมสะดุดสายตาใช้ได้เลยค่ะ นอกจากเตียงแล้ว ต้นหลิวขนาดสูงถึงชั้น 2 ก็สะดุดตาไม่ใช่น้อย เพราะต้นหลิวมีลักษณะกิ่งก้านใบพลิ้วไหวทำให้เกิดความสวยงาม เข้าถึงธรรมชาติได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคือต้นหลิวช่วยลดความแข็งกระด้างของบ้านแนวโมเดิร์นได้ดีเลยค่ะ ในระหว่างทางขึ้นชั้น 2 บันไดนี้เป็นบันไดไม้ลามิเนต ติดจมูกไม้เสริมความปลอดภัย ราวจับเป็นเหล็กค่ะ ที่นี่เลือกใช้กระจกตกแต่งบ้านแทนกรอบรูปสวยเก๋ไปอีกแบบเลยนะคะ
สำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะที่เราเรียกว่าห้องอเนกประสงค์เป็นเพราะว่าคุณจะ turn ห้องนี้เป็นห้องนอนหรือว่าเป็นห้องสันทนาการเอาไว้ร้องคาราโอเกะหรือว่า hang out กับเพื่อนๆก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นค่ะว่าตั้งแต่ประตูเข้ามานะคะเราจะมีบาร์เล็กๆนะคะเอาไว้แล้วก็มีตู้แช่ไวน์นะคะมีทั้งที่นั่งตรงขอบทางเดินนะคะเพื่อนั่ง hang out กันได้หลายคนเลยทีเดียวส่วนตรงนี้ค่ะ คุณสามารถใส่ฟูกที่นอนหรือเป็นโซฟาขนาดเล็กนะคะเพื่อนั่งดูทีวีนั่ง hang out กันได้ตรงนี้นะคะและอย่างที่นัทบอกค่ะว่าถ้าหากว่าคุณจะ turn เป็นห้องนอนนะคะอันเนี้ยเอาจริงๆนัทว่ามันเหมาะสำหรับเด็กที่อายุสักประมาณ10 ขวบอะไรประมาณนี้ค่ะ12 ขวบที่เพิ่งจะแยกห้องนอนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะห้องนี้ก็เหมาะเลยเพราะว่ามันมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะคุณผู้ชมฝ้าข้างบนค่ะก็เป็นฝ้าที่สูงอย่างที่เราเห็นด้านนอกกันนะคะ ไปดูห้องต่อไปค่ะ
เนื่องจากห้องนอนทั้งหมดมี 5 ห้องนอน แต่ทางเราได้ถ่ายไว้เพียง 4 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนถัดไปเป็นห้องนอนขนาดกลาง แยกโซนนั่งทำงานและเตียง ด้วยกึ่งกำแพงและกึ่งระแนงไม้แท้ ห้องนี้เขาจะมาในโทนสีเทา แต่เสริมด้วยเฟอร์นิเจอร์สีสว่างไปด้วย เพื่อไม่ให้ห้องมืดจนเกินไปค่ะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกและโซนแห้ง ห้องนอนนี้มีระเบียงเพื่อเดินไปยังส่วนข้างๆห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วเราก็มาถึงห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้ระหว่างทางเดินจะมีหน้าต่างสามารถมองทะลุลงไปตรงโซนอาหารได้ เมื่อเดินบันไดมาอีก 3-4 ขั้นก่อนจะถึงเตียง ก็จะมีชั้นวาง built-in คั่นกลางไว้ ซึ่งเจ้าชั้นวาง built-in นี้หันหน้าไปทางเตียง เพิ่มความสะดวกในการใช้สอย ตัวห้องมาในคอนเซปต์เรียบแต่หรู คุมโทนห้องด้วยสีคลาสสิกขาวทองเทา ห้องนี้จึงให้บรรยากาศที่สงบมีระเบียบในขณะเดียวกันก็ยังรู้สึกหรูหราด้วยค่ะ ห้องนอนและระเบียงกั้นด้วยกำแพงกระจกที่ถูกเพิ่มพื้นที่โดยการขยับตัวกำแพงออกไปอีกหนึ่ง step เพิ่มลูกเล่นด้วยหลังคากระจกสกายไลท์ช่วยเปิดมุมมองให้แก่ผู้พักอาศัยได้มากขึ้นค่ะ เดินเข้ามาในตัวห้องอีกนิด จะเจอกับโซนทำงานและ Walk-in Closet ติดตั้งแบบ Built-in นะคะ เดินไปตามทางเรื่อยๆ จะเจอกับห้องน้ำขนาดใหญ่ เลือกใช้กระเบื้องพิมพ์ลายสีเขียวมรกตและเลือกใช้สุขภัณฑ์ยี่ห้อคอตตอน ดีไซน์คลาสสิกสีทองแดงสร้างความโดดเด่นหรูหราให้แก่ห้องน้ำของบ้านหลังนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนัทขอสรุปรายละเอียดของบ้านหลังนี้อีกรอบนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะตั้งอยู่ในหมู่บ้านวังตาลนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 22.5 ล้านบาท บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมด 167 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 500 ตารางเมตร มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ และก็โซนของแม่บ้านนะคะ อีกต่างหาก สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สร้างมาแล้วค่ะ 3 ปี ระยะเวลาในการสร้างก็ปีหนึ่งไปแล้วค่ะ ก็แสดงว่าบ้านหลังนี้เพิ่งแล้วเสร็จไปไม่เท่าไหร่นี้เองนะคะ นัดหวังว่านะคะบ้านหลังนี้จะถูกใจใครหลายๆคน หรืออาจจะเป็นของขวัญให้คุณได้ในปีนี้นะคะ ขอเพียงคุณถูกใจ อยากดูบ้านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาหาเราได้ค่ะ เรายินดีให้บริการ สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ หากท่านใดจะไปเที่ยวที่ไหน ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยจากใจเรา Stayments Property ค่ะ และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ